สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอกประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือปี 2025 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีวอกนะคะ ถือว่าเดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่นะคะ พลังค่ะ เข้ามาเคลื่อนไหวเป็นเดือนแห่งพละกำลังนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่โดดเด่นนะสำหรับคุณสุภาพสตรีที่เกิดปีวอกด้วย คุณสุภาพบุรุษที่ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีพละกำลังนะคะ กับเรื่องของการทำงานหรือการจัดการสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะอิทธิพลของไพ่การเดินทางค่ะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ แล้วก็ยังเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอกด้วยนะคะ ฉันมองว่าการทำงานส่งผลดีนะคะ เพราะให้ความสัมพันธ์กับไพ่แบบพละกำลังและการความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้นำการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ แล้วก็การที่ชอบความท้าทายนะคะ ไม่กลัวกับเรื่องของปัญหาต่างๆด้วยนะคะทำให้คนที่เกิดปีวอกนี่เกิดโอกาสกับเรื่องงานแน่นอน อาจจะมีนะคะ คนทางไกลเข้ามาติดต่องาน เข้ามาติดต่อซื้อสินค้า รวมถึงนะคะในเรื่องของนะคะการทำงานต่างๆนะคะ เรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงาน หรือการเดินทางนะคะ หรือว่าธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งคนต่างชาตินะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอกด้วยนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานแล้วกันนะคะ เพื่อนร่วมงานอาจจะแบบเป็นเพื่อนร่วมงานที่เข้าเข้าออกอ่ะ หรือว่าเพิ่งจะโยกย้ายงานมาใหม่เนี่ย เราก็ต้องพยายามกับเพื่อนร่วมปรับกันน่ะ กับเพื่อนร่วมงานด้วย แล้วก็อิทธิพลของไพ่5ดาบนี่คือไพ่ที่ทีอีโก้นะ มีให้น้อยลง คนที่เกิดปีวอกนี้ก็คือเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วแหละ ฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะใช้อารมณ์ร้อนกับเรื่องของการทำงานต่างๆ หรือใช้อารมณ์ร้อนหรือใช้ทิฏฐิอีโก้เนี่ยไปควบคุมนะคะ กับคนอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ไงนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบใช้หลักประนีประนอมนะคะ ใช้หลักการบริการนะคะ ต่างๆให้มากนะ จะทำให้การทำงานส่งผลดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ แต่สรุปแล้วงานดีแหละนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ดีค่ะนะคะ เดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่10เหรียญ ไพ่ราชินีเหรียญ นี่เขาเรียกว่าไพ่เศรษฐีนะ ฉะนั้นถือว่าดวงการเงินนะคะ ค่อนข้างเกิดสภาพคล่องมากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอกมีดวงที่จะมีการซื้อรถใหม่ด้วย หรือรถนะคะ ทะเบียนรถน่ะจะให้โชคในเรื่องของการเงินนะคะ ฉะนั้นถือว่าในเรื่องของรายได้การเงินค่อนข้างโดดเด่นมากๆค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายก็คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง คือบางคนอยู่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนอะไหล่รถนะ หรือมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารก็อาจจะเป็นค่ากินค่าอยู่นะคะ อาจจะมีบ้าง แล้วก็การทำธุรกรรมด้านออนไลน์อาจจะต้องตรวจสอบด้วยหรือต้องระวัง แล้วก็บางคนเนี่ยช็อปเก่งนะ ก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ แต่ถือว่ารายได้การเงินก็เด่นแหละนะคะ เพราะว่ายังขึ้นถึงไพ่10เหรียญ แล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญด้วย การสภาพการเงินเนี่ยเกิดสภาพคล่องตัว การซื้อการขายนะ เกิดสภาพคล่องมากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีดวงพบรักทางไกลนะคะรวมถึงคนเก่าจะกลับมานะถือว่าคนโสดนี่มีดวงที่จะพบรักที่สามารถพัฒนาได้นะคะ บางคนก็พบรักทางด้านออนไลน์ด้วยนะแต่ว่าเดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่10ถ้วยแหละมันก็เป็นไพ่ความรักแท้ซึ่งคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักดีๆเข้ามานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่กันนะแต่เดือนนี้มันอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระยะทางคือบางคู่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดทำงานคนละที่อ่ะดังนั้นเรื่องของความห่างกันตรงส่วนนี้อาจจะทำให้เรื่องของความรักไม่หวานเหมือนเดิมละก็ต้องไปปรับกันแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งกับเครือญาตินะคะต่างๆก็อาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้นี่ก็ให้ไปปรับกันให้มากแต่ถามว่าเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ปัญหามันเยอะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆแบบพูดคุยกันนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์กันไปก่อนนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องควบคุมเรื่องของน้ำตาลในเลือดค่ะแล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องคอนะคะมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกไขสันหลังค่ะ แล้วก็นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของช่วงล่างนะคือคุณสุภาพสตรีนี่ก็คือ มดลูกช่วงล่างคุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์แล้วก็บางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกรวยไตอักเสบหรือว่า ท่อปัสสาวะอักเสบอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังพยายามดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะจะทำให้เรื่องของการไหลเวียนของเลือดดีมากยิ่งขึ้นแล้วขับของเสียดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะฉันถือว่ายังมีไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่10ดาบเนี่ยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของสุขภาพเรื่องของการผ่าตัดอยู่แล้วก็ต้องไประวังแล้วก็มันอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งไพ่การเดินทางด้วยก็เรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางต่างๆนะคะก็ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะคะให้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายหรือควบคุมการอยู่การกินนะคะให้มากในช่วงต้นเดือนมองว่าเข้ากลางเดือนไปแล้วนะคะสุขภาพร่างกายไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะถ้าคิดจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะมันยังเป็นมีที่เก่าอ่ะมะเร็งอยู่ซึ่งหมายความว่าทำงานที่เก่าอ่ะมันอาจจะยังเกิดโอกาสอยู่นะฉะนั้นถ้าไม่รีบร้อนก็ใจเย็นๆส่วนเรื่องของการเงินที่รายได้นะคะส่งผลดีค่ะอาจจะมีเรื่องของการเงินเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าจะกลับมาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางกลับไปรวมกลุ่มรวมญาติในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีกับเรื่องงานอาจจะเป็นเดือนที่มีการเริ่มต้นงานหรือการฝึกฝนอบรมงานนะคะถือว่าเกิดโอกาสแน่นอนนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ส่งผลดีค่ะเพียงแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนบ้างเรื่องของการแบบฝึกฝนอบรมงานบ้างแล้วก็เรื่องของการเดินทางอ่ะเรื่องรถเรื่องยานพาหนะเรื่องบ้านนะคะแล้วก็การช็อปต่างๆนะต้องควบคุมนิดนึงนะมันถือว่าจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแหละอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนที่บอกมาหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีวาสนาต่อกันนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กันเพียงแต่เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานบ้างเรื่องลูกบ้างนี่อยากให้ไปปรับนะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวการเดินทางติดต่อประสานงานต่างๆจะเกิดสภาพคล่องเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจานะคะส่งผลในด้านดีค่ะรวมถึงอาจจะมีลูกค้าทางไกลหรือมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องของธุรกิจการงานด้วยนะคะเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆค่ะถือว่าการเงินเกิดโอกาสจะมีการเงินมาจากทางไกลหรือว่าเรื่องของการค้าการขายก็เกิดกำไรรวมถึงนะคะเรื่องของโชคลาภการเงินที่มาจากทะเบียนรถนะคะก็มีโอกาสด้วยในช่วงนี้เรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักทางไกลค่ะพบคนขยันนะพบคนมีตังอ่ะ บางคนพบรักกับคนต่างชาติเลยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะเดือนนี้นะคะการทำงานยังส่งผลดีแหละยังได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนจากผู้ใหญ่อยู่แต่สิ่งที่อาจจะต้องควบคุมคือเรื่องของอารมณ์เรื่องของทิฏฐิอีโก้นะคะต้องลดลงนะคะถ้ามีปัญหากับเรื่องงานควรจะเข้าหาผู้ใหญ่นะอย่าไปมีทิฏฐิมากนะคะการเข้าหาผู้ใหญ่หรือการขอความช่วยเหลือในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะขอความช่วยเหลือกับ ผู้ใหญ่ด้วยกับคนในครอบครัวด้วยอันนี้มันจะส่งผลดีนะส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ดีแหละแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างเรื่องการอยู่การกินบ้างแต่ถือว่าจะมีปัญหาอะไรผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนอยู่หรือคนในครอบครัวก็ยังช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะก็เป็นความรักที่นะคะมีโอกาสจะพัฒนาแหละถึงแม้จะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า พยายามจะสู้เพื่อความรักละสำหรับคนโสดนะไขว่คว้าหาความรักละนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะมองว่าเป็นความรักที่ดีนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้างแต่มองว่ายังปรับกันได้แล้วก็ให้ระวังปัญหาการมีปากเสียงกับเครือญาตินะของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นน้าอาจจะเป็นน้องนะคะหรืออาจจะมีปัญหากันกับเครือญาติทางฝั่งนั้นน่ะก็ให้ระวังด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีค่ะเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้าไปบ้างนะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายกับเรื่องงานหรือการโยกย้ายตำแหน่งบ้างแต่ถือว่างานยังเกิดโอกาสนะเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะเรื่องของการทำงานต่างๆยังให้ระวังปัญหานะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือการติดต่องานกับคนทางไกลเนี่ยนะคะอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงในช่วงนี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้ก็ยังเข้ามานะคะแต่ว่าเป็นเดือนที่คนวันพฤหัสมีค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเรื่องรถเรื่องยานพาหนะด้วยนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็ถือว่าเดือนนี้มีไพ่ความรักแต่คนวันพฤหัสนะคะยังไม่ต้องการการคบหาใครนะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีความไม่เข้าใจกันอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากรวมถึงนะคะต้องดูแลเรื่องสุขภาพหรือระมัดระวังอุบัติเหตุจากการทำงานจากการเดินทางหรืออุบัติเหตุทางน้ำด้วยค่ะคือบางคนนี่ลื่นหกล้มอ่ะลื่นน้ำที่พื้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังด้วยนะหัวฟาดพื้นอะไรประมาณนี้หรือว่าหลังลงแบบเนี้ยหลังหักหลังดอกแบบเนี้ยต้องระวังนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานเหมาะที่จะขยายงานหรือการลงทุนหรือมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินรายได้ดีมากๆนะคะถือว่าจะมีการเงินก้อนนะคะหรือบางคนมีการซื้อทรัพย์สินด้วยซื้อบ้านซื้อรถหรือถ้ามีความคิดที่จะขายก็จะขายได้กำไรนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงจะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสค่ะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์ส่งผลดีกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่เด่นมากการทำงานนี้แบบว่าประสบความสำเร็จนะคะคุณสุภาพบุรุษนี้นะคะดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะก็ถือว่ามีโชคกับเรื่องของการทำงานกับคุณผู้หญิงอ่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดค่ะมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะการเงินมากๆจริงๆมันมีไพ่เจ้าชู้อ่ะ แต่ว่าเดือนนี้มันมีไพ่ความรักที่ดีนะคะ มันก็เลยเป็นเหมือนข้าวใหม่ปลามันน่ะนะคะฉะนั้นในเรื่องของคนโสดก็เลยมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นสายเปย์นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นเดือนแห่งข้าวใหม่ปลามันแหละนะเป็นเดือนที่แบบ ถ้าเกิดว่ามีการทำธุรกิจร่วมกันก็ถือว่าส่งผลดีนะคะถ้าบางคนไม่ได้มีการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยมันก็จะมีข้าวของมีการเงินการทองเนี่ยนะคะที่หยิบยื่นให้กันนะคะการซื้อของให้กันนะคะแล้วก็การ ความใกล้ชิดกันน่ะหรือการแบบอยู่ใกล้ชิดกันมากในช่วงนี้จะเยอะนะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีถ้ามันไม่มีไพ่10ถ้วยนะคนวันเสาร์นี่จะเป็นลักษณะของการนอกใจนะหรือการไปซื้อกินข้างนอกเห็นไหมแต่นี่มันมีไพ่10ถ้วยด้วยมันก็เลยเป็นความรักที่ดีไปเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์มันมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางกายทางเงินนะคะหรือเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่างๆเนี่ยมันก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะก็คือวันจันทร์ค่ะวันอังคารนะคะ วันศุกร์ค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพุธและก็วันพฤหัสบดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะไพ่จุดเทียนจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่จุดเทียนก็ออกแนวภาพแบบว่านะคะภาพที่ปรากฏออกมาหรือคำพยากรณ์ที่ให้มาก็ ต้องพยายามกับเรื่องงานนะคะถึงแม้ว่างานเนี่ย มันยังมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ กับคนที่เกิดปีวอกรวมถึงนะคะในเรื่องของความแบบมุ่งมั่นกับเรื่องของการทำงานต่างๆจัดสร้างโอกาสให้กับตัวเองเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งนะคะหรือวิกฤตนะคะที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันคือโอกาสนั่นแหละฉะนั้นถ้าเกิดเดือนนี้มันมีการสะดุดกับเรื่องงานบ้างนะคะแต่ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะแต่สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าหมดใจอย่าหมดไฟอย่าหมดพลังนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งนิดนึงแล้วกันคือ ความคิดที่ไม่เอาใครเลยเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์หรือความก้าวหน้าไงนะคะฉะนั้นตอนเดือนนี้มันต้องแบบมีพละกำลังแล้วก็มีเป้าหมายต้องสู้แหละถึงจะชนะ ส่วนเรื่องของการเงินเกิดโอกาสแน่นอนนะคะโดยเฉพาะกุศลที่เคยสร้างเอาไว้นะคะเคยห่มผ้าประธานห่มผ้าพระประธานเคยถวายพระประธานนะคะหรือร่วมสร้างบุญร่วมอนุโมทนาบุญบุญนั้นน่ะมาส่งให้มีช่องทางการเงินรวมถึงนะคะมีทางออกกับเรื่องของรายได้นะคะหรือว่ามีช่องทางเพิ่มมากขึ้นด้วยนะแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะจะเข้ามานะคะให้โชคกับเรื่องของการเงินส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะกับคนที่มีลูกติดนะคะ เข้ามาพัวพันในช่วงนี้นะคะคนที่มีลูกติดคนที่มีลูกน้อยอ่ะนะ มันก็ใบแรกก็เป็นไพ่ที่แบบว่ายอมเจ็บเพื่อที่จะได้มานะแสดงว่ามันก็เป็นความรักที่มีความแตกต่างบ้างนะแต่มันก็คุ้มค่านะกับเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่อาจจะมีปัญหาบ้างค่ะแต่ว่ายอมสละได้เพื่อความรักเพื่อครอบครัวฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหากันนะคะก็ให้ไปปรับกันให้เยอะนะคะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้มองว่านะคะการออกกำลังกายนะจะทำให้คนที่เกิดปีวอกเกิดความแข็งแรงของร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะคือเขาบอกว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยให้ไปออกกำลังกายแหละให้ปั่นจักรยานนะคะหรือให้แบบเดินเบาๆนะสุขภาพร่างกายก็จะดีมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่อาจจะให้ระวังก็คือปัญหาการติดเชื้อเวลาเรา ไปข้างนอก ไปใช้ภาชนะข้างนอกอะไรระวังการติดเชื้อล้างมือก่อนรับประทานอาหารก่อนจับของกินอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องของปัญหาเรื่องของการทรงตัวเนี่ยอาจจะมีบ้างนะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะฉะนั้นก็ ให้ออกกำลังกายเบาๆนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องยืนอยู่บนความ balance นะไม่ใช่เยอะเกินไปนะคะคือออกก็ออกเยอะเกินไปเวลากินก็กินเยอะเกินไปเวลาไม่ออกก็ไม่ออกเลยพอไม่ออกก็มาออกเยอะเกินไปคือมันต้องเป็นระบบอ่ะคือไพ่ไปได้เป็นไพ่แข็งแรงอยู่แล้วแต่ไพ่ใบที่สองมันดูเหมือนกับว่ามันเป็นลักษณะของแบบไพ่ที่ปรากฏภาพออกมาแล้วใบสุดท้ายมันก็มีแบบตาชั่งที่ไม่ตรงนะมันก็เหมือนว่าระบบการใช้ชีวิตเนี่ย มันไม่มีระบบไงนะฉะนั้นความแข็งแรงเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่คงทนฉะนั้นถ้าอยากจะมีความแข็งแรงของร่างกายที่คงทนหรืออยู่แข็งแรงนานๆน่ะต้องทำให้เป็นระบบคือออกกำลังกายเป็นช่วงยาวๆอ่ะเป็นระบบเลยออกทุกวันน่ะมันจะส่งผลดีระยะยาวนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ